อ่ะทักทายทุกคนหน่อยครับ
One two three สวัสดีครั
สวัสดีคร บัโทมัสครับ
บ ก้องครับ
อ่ะวันนี้มาร่วมงาน Praew Talk ค่ะเป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็วันนี้ก็เป็นแบบอะไรใหม่ๆสำหรับพวกเราสองคนครับ เพราะว่าเราก็แบบไม่ได้ไม่ค่อยได้พูดแบบอะไรที่เป็นลักษณะนี้เท่าไหร่ครับแบบไม่ได้พูดแบบ feel จริงจังแบบมาแชร์ประสบการณ์เท่าไหร่ครับก็อันนี้ก็เป็นโอกาสดีเหมือนกันที่เราแบบได้แบบแสดงว่าเราสองคนเนี่ยมี mood จริงจังเหมือนกัน
อืมใช่แล้วครับผมก็รู้สึกว่าวันนี้แบบเป็นวันที่สนุกมากๆเลยครับถึงแม้ว่าแบบเราจะทำงานกับแพรวแบบมาหลายๆครั้งแต่ว่าแบบคือทุกๆงานของแพรวก็คือแบบสนุกมากๆเลยครับแบบได้พูดคุยได้แบบเอ่อได้แชร์ประสบการณ์แล้วก็ได้ยังไงดีแบบพูดมุมมองของเราครับก็รู้สึกว่าแบบเป็นอะไรที่เอ่อที่ดีครับ
ครับแล้วก็วันนี้คือเป็นอีเวนท์ที่แบบมีพี่ๆมาให้กำลังใจรอบๆด้วยคือแบบว่าดีใจมากครับพี่ๆแบบมาหาเราเยอะมากเลยครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับ ที่แบบออกมาหาพวกเราในวันนี้นะครับ
เขามารอพวกคุณแต่เช้าเลยนะมางานตอนเย็นเออเขามากันแต่เช้าเลยเลยว่า
จริงเหรอครับ เฮ้ย ขอบคุณทุกคนมากเลยครับ
อ่ะวันนี้เราแบบว่าคิดว่าเราเป็นแบบแรงบันดาลใจในแง่ไหนให้กับคนอื่นๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับรู้สึกว่าพวกเราเป็นแรงบันดาลใจในการเริ่มต้นแล้วกันครับเพราะว่าแบบพวกเราก็เป็นเอ่อนักแสดงแบบเพิ่งเริ่มด้วยครับก็แบบไม่ได้อยู่มานานแล้วก็รู้สึกว่าส่วนตัวผมเองอ่ะผมก็รู้สึกว่ายังมีแบบสิ่งที่ต้องพัฒนาขึ้นอีกต่อไปครับก็รู้สึกว่าแบบเออแบบคนเราไม่ต้อง
ใช่
perfect ในทุกด้านก็ได้แต่ว่าแบบเออก็เราก็จะพยายามพัฒนาแล้วก็แบบถ้าเกิดว่าเรามีความคิดหรือว่าแบบความตั้งใจความพยายามที่แบบไปในส่วนที่เราแบบอยากทำจริงๆยังไงเราก็สำเร็จครับ
ของพี่โอพี่โอคิดว่าแบบว่าในส่วนของเนี้ยส่งถึงแฟนๆให้แฟนๆแบบ inspiration
ครับส่งถึงแฟนๆไหมก็เออก็อยากอยากให้ถึงแบบอยากส่งให้ถึงครับแล้วก็แบบอยากส่งกำลังใจแล้วก็อยากส่งความรักให้กับพี่ๆแฟนๆไม่ว่าแบบพี่ๆแฟนๆจะอยู่ในช่วงไหนของชีวิตก็ตามครับก็ขอให้แบบมีความสุขมี success แล้วก็ขอให้แบบได้มาเจอกันบ่อยๆนะครับ
อ่ะของกล้องเหรอคะ
ครับก็อยากจะพวกเราสองคนอยากเป็นแบบแรงบันดาลใจในเรื่องความกล้าแล้วกันครับอยากให้แบบทุกคนได้ลองกล้าที่ทำอะไรใหม่ๆแบบว่าที่อื่นไม่เคยทำเหมือนพวกเราสองคนครับคือพวกเราสองคนเนี่ยก็ไม่ได้แบบเก่งมาตั้งแต่แรกหรือว่าไม่ได้ไม่ได้แบบมีประสบการณ์ในด้านการแสดงเลยครับก็อยากให้แบบทุกคนลองกล้าที่จะแบบลองทำอะไรใหม่ดูครับเพราะว่าผมเชื่อว่าแค่แบบถ้าเราเริ่มต้นด้วยความกล้าเนี่ยมันต้องแบบเห็นผลลัพธ์ที่ดีแน่นอนครับ
อืม
อ่ะฝาก Praew Talk หน่อยดีไหมคะเพราะว่ามีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเนาะพรุ่งนี้มีเติ้ลเฟิร์สวันด้วย
อ่ะพี่เติ้ลพี่เฟิร์สมาเหรอครับเนี่ย
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ tomorrow tomorrow
พรุ่งนี้
yes yes
อ่ะฝาก Praew Talk หน่อยค่ะ
ครับผมก็ฝากอีเวนต์ Praew Talk ด้วยนะครับ ก็จะแบบมีหลาย ๆ คนมาเลยครับแบบทุกคนแบบทุกคนจะแบบมา มาร้องเพลงอะไรให้ทุกคนฟังแล้วก็แบบมาให้แบบ
พูดคุย
พูดคุยมาร่วมพูดคุยกันครับ ก็พรุ่งนี้ได้ข่าวมาว่าจะแบบมีพี่เติ้ลกับพี่เฟิร์สวันมา
พี่ เติ้ลพี่เฟิร์สมาด้วย
ก็ฝากพี่เติ้ลพี่เฟิร์สด้วยนะครับ ครับผมก็มาให้กำลังใจพี่เติ้ลพี่เฟิร์สด้วยนะครับ
อ่ะอ่ะเมื่อกี้ที่โทมัสบอกว่าอยากจะแบบมุ่งในแนวแบบว่าเป็นแบบนายแบบเนาะอะไรพวกเนี้ยค่ะเป็นยังไงบ้าง
ครับ
อยากจะมุ่งไปมากขึ้นจะไปแบบ fashion week อะไรพวกนี้
อืมครับก็คือ
หรือมีอะไรจะประกาศหรือเปล่า
เฮ้ย
ไม่มี <laughs> ตอนนี้ไม่มีครับแต่ว่าแบบคือส่วนตัวผมแล้วผมอยากเอ่อไปในสายแฟชั่นมากแบบอยากไป เอ่อไปแบบไป explore แล้วก็แบบไปค้นหาหรือว่าแบบไปเปิดโลกใหม่ในด้านแฟชั่นครับรู้สึกว่าแบบเออมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นแบบในเรื่องของเสื้อผ้า accessory หรือว่าแบบไป แบบชมวิวชมบรรยากาศอะไรพวกนี้ครับเพราะว่าบรรยากาศแบบในแฟชั่นคือแบบเป็นคนละบรรยากาศกับ
อยากจะ go inter ด้วยใช่ไหมอยากจะแบบไปแบบต่างประเทศอะไร
ที่นี่แน่นอน ใช่ครับ อยากอยากไป go inter ครับ <laughs> อยากไป go inter มากเลยครับเพราะว่าแบบก็รู้สึกว่ายังไงอยากไปทำความรู้จักกับพี่ๆหลายๆคนแล้วก็แบบได้ไปใช้ภาษาด้วยซึ่งแบบก็อยากใช้มาก
มีมีงานไหนที่เราแบบว่าแบบอยากแบบเข้าร่วมอะไรพวกนี้ไหมคะ
อยากเข้าร่วมเหรอครับ
เป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อก็อยากเข้าร่วมก็คือแบบอยากเข้าร่วมแบบทุกๆงานเลยที่เกี่ยวกับแฟชั่นครับ
ชวนไปด้วยนะไปด้วยนะ
ครับถ้าเกิดว่าผมไปน้องก้องก็ต้องไปอยู่แล้วอืม
อ่ะเพิ่งครบรอบหนึ่งปีกี่หมื่นฟ้าไปเนาะ
อ่า
เป็นไงบ้างคะเขาบอกว่ามีแก๊งมีไลน์กรุ๊ป
ใช่ กล้องส่งเข้าไปแล้วบอกว่าหนึ่งปีแล้วนะไอ้พวกอ้วนนี่
ใช่ใช่ อืมใช่ครับผมก็บอกอุ้ยแบบเวลาผ่านไปเร็วมากภูมิใจกับทุกคนมากๆเลยแล้วทุกคนตอบกลับมาบอกว่า
แล้วทุกคนก็บอกว่าอะไรอ่ะ ทุกคนบอกว่าอะไรพี่โท
บอกว่า skip หรือเปล่าเนี่ยพี่โท
พูดได้ใช่ไหมพูดได้ <laughs> พูดได้แล้วกันเออ
ทุกคนบอกเลย ไม่บอกได้ครับบอกได้บอกได้จริงๆแล้วแบบคือ นั่นแหละครับแบบจริงใจกับน้องๆแต่ว่าแบบน้องๆคิดว่าเอ้ยผม skip หรือเปล่า
เออก็แบบ
ไม่ไม่ไม่จริงๆแบบภูมิใจมากๆเลยครับกับแบบน้องๆทุกคนแล้วก็แบบเออก็ขอให้เราแบบได้ไปต่อกันเยอะๆนะครับอืม
เขาบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นแบบซีรีส์เปลี่ยนชีวิตของโทมัสก้องเหมือนกันเนอะของพี่ว่าไงบ้าง
ครับก็รู้สึกว่าแบบก็อย่างแรกเลยก็ต้องแบบขอบคุณซีรีส์เรื่องกี่หมื่นฟ้านะครับที่ทำให้โทมัสก้องได้แบบ เอ่อได้รับการค้นพบมากขึ้นแล้วก็แบบได้เจอกับพี่ๆหลายๆคนแล้วก็แบบก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าต้องขอบคุณพี่ๆแฟนๆด้วยนะครับที่แบบคอยมาติดตามแล้วก็แบบมาทำความรู้จักกับพวกเราแล้วก็มาติดตามเราแบบจากทางซีรีส์กี่หมื่นฟ้าหรือว่าตอนไหนๆก็ตามครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่แบบคอย support พวกเราอยู่ตลอดครับ
อ่ะ เพิ่งครบหนึ่งปีไปเนอะอ่ะสองสองคนเป็นไงบ้างคะ
ครับครบหนึ่งปีไปรู้สึกว่าหนึ่งปีหกเดือนอ๋อใช่ปีครึ่งสิบ
หนึ่งปีหกเดือน
ใช่เพราะกล้องอะตอบคำถามนี้ไปแล้วพี่โทรู้หรือเปล่าแต่พี่โทยังไม่ได้ตอบ
แปดเดือน ใน ใช่ไหม
อยากรู้เปล่าว่าเขาตอบอะไร
โอ้ยอยากรู้ครับอยากรู้
เอออ่ะงั้นต้องต้องต้องพูดดิ
ถ้าอยากรู้นะต้องไปดูย้อนหลังพี่โทเพราะกล้องจำไม่ได้เหมือนกัน
เอออ่ะก้องแบบว่ามีอะไรจะบอกพี่เขาหนึ่งจุดหกปีที่มีคนตามใจขนาดเนี้ย
อืมอย่าบอกว่าอ๋อให้พี่โทเป็นเด็กดีนะอย่าดื้อนะโอเคไหม
โอเคครับ
เอออ่ะ
ก็ครบหนึ่งปีหกเดือนแล้วนะครับรู้สึกว่าเวลาผ่านไปไวมากเหมือนกับว่าแบบเราได้ทำอะไรมาหลายๆอย่างร่วมงานมาอะไรเยอะมากเลยผ่านแบบ stage ที่เราแบบ สนุก
อืม
เศร้า
อืม
เอ่ออาจจะมีแบบเหนื่อยหรือท้อใจบ้างแต่ว่าแบบเราก็
อ่า
อ่าผ่านมาได้ด้วยดีก็รู้สึกว่า ภูมิใจกับน้องก้องมากเลยนะที่น้องก้องแบบ เดินทางมากับพี่ มาจนถึงจุดๆนี้แล้วก็ขอให้
อืม
เราได้เดินหน้าและก้าวหน้าไปต่อเรื่อยๆนะ
อืม
อันนี้คือซึ้ง ซึ้งอยู่
กำลังแบบว่าแบบตั้งใจฟังอยู่ครับ
เออ
ไม่มีอะไร
อ่ะ กีฬาสีกีฬาสีเราสองคนอัปเดตหน่อยซิเป็นยังไงบ้างอยู่คนละสีพี่โทแข่งอะไร
กีฬาสีอยู่คนละสีอุ้ย เศร้ามากเลยอยู่คนละสีกับน้องก้อง
โอ้โห
โอ้ย
ไม่ต้องเศร้านะ แพ้ชนะมันเป็นเรื่องธรรมดา
แต่เรื่องชนะเป็นเรื่องธรรมดาของพี่อยู่แล้ว
เป็นกล้องเหมือนกันเลยอ่ะ
อ่ะสรุปไม่ยอมไม่ยอมน้อง
เรื่องผมสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับ
เอางี้ว่า เราจะได้แข่งกันหรือเปล่า
น้องน้องก้องก็ชนะมาหาพี่นะอืม
หมายถึงว่ากีฬาไหน
เออนั่นดิ <laughs> นั่นน่ะสิ ถ้าเกิดว่าน้องก้องลงแบบกีฬาที่พี่ชอบเล่นน้องก้องก็จะเจอพี่
อ่าถ้าพี่โทลงกีฬาที่ก้องชอบเล่นพี่โทก็จะเจอก้องเหมือนกัน
อืม แต่ว่า อันนั้นน่ะให้แบบมันไม่กีฬานั้นน่ะมีคนหลายคนที่แบบลงไงพี่ก็เลยแบบเฮ้ยลงไปเลยเพื่อน
ไม่เขาหาเขากำลัง
อ่ะ อันนั้นคือกีฬาอะไรอันนี้คือกีฬาอะไร
เขากำลังหาคนเพิ่มอยู่
ก็ บอกเลยได้ไหม
เออ
บอกไม่ได้แต่ว่าจริงๆกีฬาแบบว่าแบบจริงๆก็คือแบบทุกคนอ่ะอาจจะมีลงมากกว่าหนึ่งกีฬาครับแต่
บอกไม่ได้
อ่า
ว่า เราก็ต้องไม่แบบเกลี่ยกันเพราะว่า
แล้วตกลงเราแข่งกันไหมเราแข่งกันไหมเราโดนแข่งกันเองไหม
เอาเอาจริงๆนะครับยังไม่เห็นเหมือนกันว่า <laughs> ได้แข่งกันกีฬาไหน
ใช่ ใช่ยังยังไม่รู้ว่า match up จะเป็นยังไงแต่ว่าก็อยากให้น้องก้อง
แต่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 ยังแต่ถ้าได้แข่งก็ กลัวจะชนะอีกอ่ะ
เออพี่โท จะอ่อนข้อให้น้องไหม
โห
ไม่ต้องมีข้อครับแค่อ่อนอย่างเดียว
ไม่คือ
ไม่แต่คู่อื่นนะเขาบอกว่าเขายอมล้มมวยนะ
ล้มคืออะไรครับ
เขายอมล้มมวยนะถ้าแข่งด้วยกันน่ะ
รู้จักหรือเปล่าล้มมวยอ่ะ
คืออะไรอะครับแบบตั้งใจแพ้เหรอ
รู้ป่ะ
ใช่
หมายถึงว่ายอมแพ้เลยยอมแบบแกล้งแพ้เลย
อ๋ออ๋อครับ ครับก็รู้สึกว่าแบบผมตามใจน้องก้องมาค่อนข้างที่จะนานแล้วแล้วก็บ่อยด้วยก็รู้สึกว่า รอบนี้พี่ไม่ตามใจน้องก้องแล้วครับ
เอาแล้วไหวไหม
พี่จะชนะ
ต้องว่าชิลครับ พี่โทนี่ แบบว่าไม่ไม่ได้เก่งอะไรมากขนาดนั้น
เขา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 แบบว่าเห็นเส้นชัยสำคัญกว่าเราเลยยังไงดีเออ
ไม่เป็นไรครับเพราะว่า กีฬาที่พี่โทเล่นเนี่ย เราไม่ได้เล่นนะ
อ่ะก็คือไม่เจอกัน
จริงๆไปดูไปดูตาราง
เอาเราใช่
แน่นอน
มายัง
จริงเหรอเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วน้องก้องก็คือลงกีฬาเดียว
เหมือนจริง เหมือนจะใช่เดี๋ยวต้องต้องรอเขาสรุปอีกทีหนึ่ง
โอเคได้ถ้าน้องก้องลงกีฬานั้นเดี๋ยวพี่ค่อยว่ากัน
อ่าแต่เราพร้อมจะไปเชียร์น้องไหม
ก็แบบให้กำลังใจอยู่แล้วครับถึงว่าแบบน้องก้องจะอยู่ทีมไหนก็ตามก็เชียร์อยู่ตลอด
อืม
ไม่ต้องไปเชียร์ข้างสนามเลยเปล่าเผื่อน้องต้องการกำลังใจนะพี่โท
ครับ ผมอาจจะนั่งอยู่คนละฝั่งครับผมแต่ว่าเดี๋ยว
หรือว่าพี่โทต้องเดินหรือเปล่า
หึ
ต้องเดินพาเหรดหรือเปล่า
อ๋อเดินพาเหรดด้วย ใช่เดินพาเหรดด้วยครับเดินพาเหรดด้วย
เอามีอะไร spoil บอกมาอีกเร็ว
ไม่ผมผมเห็นแล้วว่าเขาเพิ่งมี
จำได้สารเร็วมา
list ออกมาแล้วว่าแบบใครทำอะไรบ้าง
เออ
พี่โททำอะไร
พูดได้เหรอ
ไม่ได้
เดี๋ยวโดนหลอกเดี๋ยวโดนหลอก
คือแบบว่ามี list ออกมาแล้วครับว่าแบบแต่ละคนทำอะไรบ้างผมว่าแบบ
อ่าเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายไหม
เหนือความคาดหมายเหมือนกันผมคิดว่าผมจะทำได้หรือเปล่า
น้องก้องอาจจะเป็นแบบ
เป็นอะไร
เป็นไรเร็ว
อาจจะเป็น lead หรือเปล่า
เฮ้ย
เออก็ได้นะได้อยู่เออ
อืมอาจจะเป็นแดนเซอร์
หรือเปล่าไหนขอขอท่าหน่อยดิขอท่า
อ่า
lead หน่อย ซ้อมยัง ซ้อมยังครับ
โหซ้อมมาเรียบร้อยแล้วครับซ้อมกับพี่โพมาสองคนเลย
อ่า อ่ะสักท่าหนึ่งนะ เอาละลาก
ผมไอ้ยตอนตอนแบบผมอยู่มัธยมเนี่ย เคยเห็นเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นลีดเหมือนกันครับ ไอ้ปิง อย่างนี้
เอออ่า
แล้วก็ อะไรสักอย่างแล้วสุดท้ายก็จบโป๊ะอย่างงี้
อืม
พี่โทได้ไหมพี่โทได้ไหม
พอได้ครับผมเคยคัดลีดอยู่ครับ
สักหน่อยนะสักหน่อยนะพร้อมกันหน่อยเออ
จริงเหรอ
เคยคัดลีดจริง
สักหน่อยนะ
ไหนโชว์หน่อย
ๆไม่เอา
เอาอยากดูขอสักหน่อยสักหน่อยอยากเห็นนะขอหน่อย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 
เอ อสักเติมหน่อยเปิดให้แฟนได้รอเตรียมดูเราวันนั้น
เฮ้ยจริงปะ
จริงๆพี่เคยคัดลีด
ไหนไหนไหนโชว์หน่อย
ไปยิง
เฮ้ย
อันนี้ก็ของแท้นะน้องก้องจริงหรือเปล่า
ก็ก็ไม่เคยไม่เคยคัดลีดเลยครับ
เดี๋ยวต้องให้เขาสอนนะ
อย่าเลยครับผม <laughs> สอนไม่ค่อยเก่งครับสอน
อ่ะฝากกันเลยค่ะให้แฟนๆเนาะติดตามเราที่แบบกีฬาสีค่ายได้ต้องยิ่งใหญ่แน่นอน
ครับผมก็ ฝากทุกคนนะครับรอมาเชียร์พวกเราสองคนด้วยนะครับในงานกีฬาสีของดูมันดีนั่นเองครับผมรับรองว่า
ครับดิวมดิสปอร์ตเดย์ครับ
ต้องชนะแน่นอน
แต่ยังไง พี่อ่ะพี่พูดตรงนี้เลยพี่พูดตรงนี้เลย
อ่ะ
มา
ตรงนี้เลย
ว่า
ว่ากีฬาไหนที่ผมลงเล่นนะครับชนะทุกกีฬา พูดแค่นี้
ลองมองหน้าน้องแล้วพูดแล้วกันค่ะ
กีฬาไหนที่พี่ลงเล่นชนะหมด
เพราะอันนั้นก็ไม่ได้ลงไงพี่โอก็เลยชนะ
โอ้อ่ะอ่ะอ่ะอืมก็ได้ก็ได้ ขอบคุณครับ
เอาไป
<laughs>
<laughs>